สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่หมูหมูหิวหิว อี พี เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวมาม่ากันอีกแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงพีเรียดมาม่านะครับ นะครับ ก็เราจะมารีวิวมาม่าโอเครส ทาโกยากินั่นเองนี่ทุกคนนี่ก่อนคลุกนะทุกคนดู แต่น้ำแบบน้ำแอบ น้ำแอบเยอะไปหน่อยอะเห็นปะ เวลา ลองกินกันดีกว่าตอนแรกเราจะทำกันคลุกเคล้า เราช้อนมาก่อนแป๊บนึงนะ <laughs> อยากจะกัดจะเข้ามาแบบโผล่มาจากข้างล่างอ่ะเมื่อวานเลย อืม รู้สึกว่ายังไม่ได้แบบรสของทาโกยากิเท่าไหร่แต่ว่าถือว่าอร่อยมันรสชาติเหมือน เออเริ่มเหมือนแหละพอกลืนพอนานๆมันเหมือน นั่นเหมือนทาโกยากิเปียกจริงๆแหละเพราะเราใส่น้ำเยอะเกินไปมันจะให้รสชาติของตัวซอสของมันนะครับ รสแป้งเนี่ยพอได้บ้างแต่ว่ารู้สึกว่าได้รสชาติของซอสเนี่ยเยอะกว่า ถือว่าอร่อยนะครับลองไปชิมกันได้นะครับ ก็ให้คะแนนอันนี้ หกเต็มสิบด้วยกัน ไปลองชิมกันได้นะครับก็พรีเซนเตอร์เนี่ยเป็นคุณอิงด้วยนะครับคุณอิงวรันธรนะครับพรีเซนเตอร์นะครับคือสวยมากนะครับก็ไปซื้อกันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ชึบ เจ็บเข่ามากเมื่อกี้ <laughs> ทำทำไมก็ไม่รู้ ชิมอีกคำหนึ่งตุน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 